สมเด็จพระพันปีหลวงแม้ไม่ปรากฏพระวรกายแต่ทรงไม่ห่างจากพสกนิกรก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะแม้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจะไม่ได้ทรงปรากฏพระวรกายต่อสาธารณะเป็นระยะเวลาพอสมควรแต่ใครที่ได้ติดตามข่าวพระราชสำนักย่อมรู้ว่าพระองค์ไม่ได้ทรงห่างจากพสกนิกรเลยรักเอ่ยรักแม่ลูกทดแทนรักแท้ที่แม่ให้เร่งภาคเพียรทำดีด้วยหัวใจประกาศคุณแม่ไว้ในแผ่นดินคือคำขวัญวันแม่แห่งชาติปี 2564 ที่พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานและสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำมาเผยแพร่เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมก่อนหน้านั้นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาและกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในบรรดานักเรียนทุนสิริกิติ์ที่เข้าเฝ้ามีทั้งนักศึกษาปริญญาเอกด้านภาษาและวรรณคดีเยอรมันวรรณคดีอังกฤษและสาขาคณิตศาสตร์เมื่อวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคมเวียนมาบรรจบหลายคนเฝ้ารอที่จะได้เห็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งในช่วงหลายปีมานี้นานๆครั้งจะทรงปรากฏพระวรกายต่อสาธารณชนโดยเฉพาะหลังการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2559 แต่ในปี 2561 ประชาชนต่างปลื้มปิติเมื่อสำนักพระราชวังได้เผยแพร่ภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการส่วนพระองค์เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2561 ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐานโดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จออกด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปี 2562 เป็นปีที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงประชวรต้องเสด็จไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หลายครั้งโดยเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2562 สำนักพระราชวังออกแถลงการเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนื่องจากทรงมีพระอาการประชวรจากการติดเชื้อของพระวัตถิหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบเดือนกรกฎาคม 2562 ทรงประชวรจากการติดเชื้อในทางเดินสายพระหทัยคณะแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ถวายการรักษาอยู่จนถึงวันที่ 6 สิงหาคม 2562 พระอาการประชวรหายเป็นปกติจึงกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐานราวหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นสำนักพระราชวังก็ได้ภาพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเสด็จออกในโอกาสที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการส่วนพระองค์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2562 ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐานในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยมีท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยปี 2563 ซึ่งเป็นปีที่มีการระบาดของโควิด -19 ตลอดทั้งปีวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพระราชพิธีสำหรับวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคมในปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไทยต้องเผชิญกับวิกฤตการระบาดของโรคโควิด -19 ที่รุนแรงยิ่งขึ้นการได้ชื่นชมพระบารมีของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงย่อมเป็นเรื่องน่ายินดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลหลายแห่งเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ในสมรภูมิโควิด -19 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก BBC ไทยอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ